ติดลบ 20 องศานะคะวันนี้ พระอาทิตย์กำลังจะลงนะคะ สวยมาก เห็นพระอาทิตย์กำลังจะลงไหมคะ ถ้าอากาศเย็นจัดๆเนี่ยค่ะ แสงมันจะขึ้นนะคะ แสงมันสะท้อนขึ้นบนนะคะ สวยสวยสวย สวยมากค่ะ สวยมาก สวยไหมคะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวจะให้ดู ต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ สวย จะบอกว่ามือชาไปหมดแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวจะแฟลนให้ดูนะคะ นี่ก็คือต้นคริสต์มาสนะคะ กลางวันจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ กลางคืนถึงจะมีไฟ นี่เป็นเมืองนะคะ โอ้ยเย็น เย็นมากๆนะคะ โอ้ยเย็น ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มือชาไปหมดแล้ว